ทางเข้าห้องผ่าตัดนะคะตึกสยามชั้น 4 นะคะ 4เด้อ มาค่ะ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเจ้าหน้าที่ชาย ไม่กดไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้น ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแพทย์ชาย เราเข้าไม่ได้ค่ะ
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าผู้หญิง ติด
โซนรองเท้าภายในค่ะ เรียงในองศาที่เท่ากันนะคะ 30 องศา Miracle of Life ห้องน้ำด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำหลากหลาย 29 ห้อง ขอเข้าห้องน้ำกันนะจ๊ะ ห้องแต่งตัวผู้หญิงและล็อกเกอร์จากไมโอไปกันต่อ ห้องน้ำเยอะมาก เข้าไม่ซ้ำซ้ำห้องน้ำไม่ได้แล้วจ้า ขออีกทีนะจ๊ะ จะครบ1 วันแล้ว ยังเข้าห้องน้ำไม่ครบเลย ชิลเวอร์ กินข้าวสะดวกสบายกว้างขวาง
พร้อมรับวิตามินดีค่ะ
ห้องพักแพทย์พักเหนื่อยเมื่อยล้าเชิญที่นี่ได้เลยนะคะ
ห้องประชุมของพยาบาลห้องผ่าตัด
ออฟฟิศพยาบาลห้องผ่าตัดค่ะ
ห้องพักกายพักใจของดวงยานะคะ กว้างขวาง เย็นสบาย พักค่ะ นานเท่าไหร่ก็ได้จนกว่า surgeon จะเอาเคสเข้าค่ะ ห้องวิสัญญีพยาบาลค่ะ ถ้าเกิดไม่ใหญ่จริงอยู่ห้องนี้ไม่ได้นะคะ ห้อง leader ค่ะ ห้องหัวหน้าวิสัญญีพยาบาลค่ะ ห้องนี้ถ้าไม่มีความจำเป็นอย่าเข้านะคะ
ดอกมงดอกไม้
อันนี้ห้องประชุมค่ะ
เก้าอี้พองนะ
มีเรื่องอะไรเชิญปรึกษาหารือได้เลยนะคะ
เก้าอี้พองนะคะ
ห้องนี้สำหรับผู้ชายคนเดียวในกลุ่มงานค่ะ ห้องหัวหน้ากลุ่มงานวิสัญญีค่ะ
ห้องประชุมวิสัญญีค่ะ
สวัสดีค่ะ แอร์เย็นฉ่ำวิวดี วิชาการก็เลิศนะคะ
สวัสดีค่ะ PACU พักฟื้นพักใจค่ะ ทาง slope ขึ้นลงสบาย ไหว ลงก็ลงง่าย ไหว ห้องเตรียมผู้ป่วยก่อนผ่าตัด มีโซนนั่งเล่น ส่วนใหญ่เด็กไม่เล่นจ้ะ เจ้าหน้าที่เล่นจ้ะ ห้องหนึ่งที่หนึ่งไม่ไหว ขอผ่าต่อไปวันละ9เคสจ้ะ ไปเอาพีก่อนเด้อ ห้องสองห้องตาแต่ที่เซ็ตมา ไม่ค่อยมีตาเท่าไหร่จ้ะ ไปกันต่อ ห้องสามห้องกระดูก ชิล ไหวขับฟู ไปกันต่อ
OR4 ENT ค่ะ สุดซอยสุดสวย สนใจติดต่อได้นะคะ ห้อง5นะคะ ในอนาคตห้อง scope เชิญทางนี้ค่ะ สุดซอยของห้อง4ค่ะ
OR6 Laparoscopic มาช้า แต่มาแน่ OR7 General เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยังไม่พอมี emer เพิ่ม
ห้อง7เซ็ตเพิ่มนะคะ
พลาสติกยูโรฟันมาพร้อมกันห้องนี้ได้เลยจ้า แบ่งอาทิตย์มากันด้วยเนาะ
OR9 Neuro สัน รับประกันเครื่องมือหลัก10 ล้าน ไปกันต่อ
OR10 CVT ขา open heart 2เคสต่อวัน ไหวไหม ไปแช่แข็งก่อนนะจ๊ะ
Storage Room ยินดีต้อนรับ First in First out เยี่ยม
น้องยุ้ย right angle 6ระดับจ้า
สักครู่นะคะ มาแล้วจ้า เน้นสแกนเป็นสำคัญ ติดติด